พระเณร เรียนอะไร ซึ่ง พระเณรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของประชากร เป็นประชากรที่สำคัญ โรงเรียนมงคลธรรมวัฒน์วิทยาที่ได้ตั้งขึ้นนี้ หรือว่าโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญต่างๆเนี่ยตั้งขึ้นก็เนื่องจากว่า เพื่อเพิ่มโอกาส คือนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรหรือว่านักเรียนทั่วไปก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีโอกาสอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าที่บอกว่าเพิ่มโอกาสนี้ก็เนื่องจากว่า นักเรียนที่เข้ามาบวชเนี่ย ด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่าง เหตุปัจจัยหลายอย่าง คือบางคนก็อาจจะ พร้อม แต่เนื่องจากว่าในเรื่องของเศรษฐกิจ สังคม การเมืองก็อาจจะทำให้ไม่พร้อม คำว่าเศรษฐกิจอย่างเช่น เมืองไทยเราเป็นครอบครัวใหญ่ พ่อแม่ ไปทำงานต่างจังหวัด เอาลูกมาฝากไว้กับตากับยาย กับปู่กับย่า คนเดียวก็พอไหว บางครั้งบางที ครอบครัวหนึ่ง มี2คน แต่ว่า บางครอบครัว มี3คนก็ลูก2คนละ2คนก็เป็นครอบครัวใหญ่ ตายายดูแลไม่ไหว ก็หาวิธีว่า เอามาฝากไว้วัด ให้วัดได้ช่วยดูแล แล้วก็บางครั้งบางทีก็ ถึงแม้ว่าจะอยู่กับพ่อกับแม่ แต่นั้นเนื่องจากว่าเศรษฐกิจ ถึงแม้ว่า นโยบายรัฐบาลหรือว่าโรงเรียนข้างนอก จะบอกว่าเรียนฟรีอย่างไรก็ตามแต่มันก็ไม่เพียงพอหรอก สำหรับการดูแล เพราะฉะนั้น โรงเรียนของเราโดยเฉพาะมงคลธรรมวัฒน์ตามนโยบายของ หลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์ ผู้ที่ท่านเป็น ผู้ตั้งโรงเรียน ท่าน มองความเป็นอยู่ของลูกหลานชาวบ้าน อยากให้ลูกหลานชาวบ้านได้มีการศึกษา ท่านได้ให้นโยบายหลักสำคัญว่า คน ถ้าไม่มีการศึกษาอยู่ที่ไหนพัฒนายาก อันนี้ท่านจึงได้พยายามที่จะ ส่งเสริมให้ ทั้งลูกหลานที่เป็น เยาวชนได้รับการศึกษา ถ้าใครอยู่ข้างนอกไม่ไหว ก็เข้ามาบวชเรียน ก็ให้ได้รับการศึกษา ท่านจะ ไม่ทอดทิ้ง ท่านจะพยายามเข็น ลูกพระลูกเณรให้ได้รับการศึกษาทุกคน นั้นเมื่อเข้ามา บวชเรียน โรงเรียนเราก็พยายามที่จะพัฒนา ลูกหลาน หรือว่าลูกศิษย์ ให้ ได้รับการศึกษานั่นแหละ แต่ถ้าหากว่าการจัดการเรียนการสอนอยู่ เฉพาะในกลุ่ม ในเขตรั้ววัด สังคมภายนอก ก็ไม่รู้ว่าพระเณรมีความรู้ความสามารถอะไร เรียนอะไร ก็เลยพยายาม ได้ให้นโยบายกับโรงเรียนว่าทำอย่างไรเราจะ นำโรงเรียนเราเนี่ยออกไปสู่สังคม ภายนอก ให้สังคมภายนอกเขาได้รับรู้รับทราบบ้าง การที่เรา เอาสามเณรเราไปร่วมกิจกรรมต่างๆ เราไม่ต้องการรางวัลหรอก แต่เราต้องการให้ เราไปเผยแผ่ เอานักเรียนของเรานี่ไปบอกให้ ชาวโลกเขาได้รู้ว่าพระเณรเมื่อบวชเข้ามาแล้ว ก็ไม่ได้เป็นผู้คนที่ บวชเข้ามาเฉยๆไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาเล่าเรียน ก็เลยได้ให้นโยบายทางโรงเรียนไป ก็โชคดีท่านพระครู โกศลธรรมประโชติท่านก็ได้รับนโยบายพร้อมทั้ง คณะครู ก็โชคดีก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ จบจากที่นี่แหละ หลังจากจบไปก็ไป ศึกษาเล่าเรียนต่อปริญญา จนกระทั่งจบด็อกเตอร์กันหลายๆรูปก็ได้มากลับมาช่วยงานมาสนองงาน ถึงแม้ว่า ค่าตอบแทนอะไรไม่มากไม่สูงแต่ก็ถือว่าได้ช่วยกัน ในการที่จะพัฒนา บุคลากรของชาติ ถึงแม้ว่าลูกหลาน ลูกศิษย์สามเณรนักเรียน เขา บางรูปเมื่อ พ้นจากเราไปแล้วจบม.3 หรือว่าม.6 ไปแล้วอยากไปใช้ชีวิตข้างนอก ก็ให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพของชาติ อันนี้คือนโยบายหลักของโรงเรียน เพราะฉะนั้น การที่คณะกรรมการได้มาประเมิน ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนมงคลธรรมวัฒน์วิทยาโดยการนำของท่านพระครู โกศลธรรมประโชติ มันก็ขออนุโมทนาท่านผอ.คณะขออนุโมทนากับท่าน คณะกรรมการทุกๆท่าน ตลอดจนท่านนายกท่านประธานสภา ผู้เข้าร่วมในการประเมินกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านก็ขออนุโมทนาขอบคุณอย่างมาก